สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับผมกับเก่งมารุ Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาแนะนำ quest ประจำวัน quest หนึ่งนะครับผมที่บอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับผมห้ามพลาดเลยในแต่ละวันทำง่ายมากๆด้วยนะครับผมแถมได้ item เพียบนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับผม อ่ะแล้วก็มาดูกันครับผม อ่ามันก็คืออันนี้นะครับผมก็คือเนี่ยตัวรูปกระดาษนะครับผม กดคลิกเข้าไปนะ มันจะเป็น quest ประจำวันเป็น quest board อะไรพวกนี้นะครับผม ก็ อันแรกเลยเนี่ยที่แนะนำเลยก็คืออันนี้ครับที่ขึ้นมาอันแรกเลยนะครับผม ก็คือเป็นภารกิจช่วยเหลือเดวิลลูชินะครับผมเนี่ยของก็จะตามนี้เลยนะครับผม จริงๆมีมากกว่านี้นะครับตามที่โชว์เนี่ย แต่ของดีมากผมบอกเลยมีมูลค่าด้วยขายได้ด้วยนะครับผม เขาบอกว่าทำได้สิบครั้งต่อวันใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันทำได้กี่ครั้งแล้วมันดีไหมอ่าแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็เราก็เลือก มันก็จะมีอยู่สอง map นะครับก็เลือกสัก map หนึ่งครับผมมันก็พาเราเดินไปครับผม อ่าเราก็มาถึงจุดที่เขาพาเรามาแล้วนะครับผมมันก็จะอยู่บริเวณกลาง map ของซ้ายพรนะครับถ้าเรากดที่อันแรกนะ อ่าแล้วก็เดินหาครับผม เดวิลลูชิก็คือตัวนี้เนี่ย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  เนี่ยมันโดนกับดักโดนใยแมงมุมอยู่นะเรากดช่วยไปเราก็จะได้รับเงินนะครับผมรอบแรกเราได้หมื่นคอนนะครับผมเราก็เดินหาก็จะมีคนมากดเหมือนกันนะครับ เดินหาเรื่อยๆครับผม อ่าเนี่ยมันก็จะบางทีเนี่ยเราอาจจะได้วงล้อมาหมุนเนี่ยครับเนี่ยของดีมากเนี่ยถ้าเราได้นี่หูยบอกเลยว่าอย่างดี อะไรอย่างเงี้ยครับถ้ายิ่งเราได้พวกสีฟ้า สีทองสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้จะยิ่งแพงมากมีมูลค่าแพงมากๆครับผมอ่ามาดูกันเมื่อกี้เราได้เพชรสีเขียวนะครับขายได้ หนึ่งพันสามร้อย ห้าสิบ บาทนะครับผมกดต่อครับผม อ้าวเกลือครับ butterfly สิบ butterfly wing wing สิบอัน อ่าได้กระเป๋ากระเป๋าเซนีครับผมนี่นะครับเขาก็จะสุ่ม สองร้อยถึงสี่ร้อย เซนีครับผมกดไปเลยครับผมอ่าได้มาสามร้อยครับผม ได้อีลูหนึ่งก้อนครับ อีลูขายได้ หนึ่งพันสี่สิบ นะครับผม อีลูเล็กสองก้อน อ่า เป็นโอลิเล็กสองก้อนนะครับผม นี่นะครับ ผสมได้นะ มันก็จะเป็นโอลิใหญ่นะครับผม ใช้ห้าอันผสมเป็นโอลิใหญ่ ก็ลองมาเทียบราคาจากโอลิแล้วกันนะครับผม หนึ่งก้อน หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ครับผม ถ้าสองก้อนเมื่อกี้ก็ มันใช้ห้าก้อนใช่ไหมครับ ก็อาตีไปประมาณห้าร้อยแล้วกันครับ ได้มาห้าร้อยเซนี อ่า อันนี้หกร้อยแบบเพียวๆครับผม หกร้อยเซนีแบบเพียวๆ อืม หกร้อยมาอีกครั้งครับผม หกร้อยรอบที่สามครับ ได้แบบติดๆ อืม ได้หินคราฟ เอาหินคราฟของสามสิบนะครับผม ขายได้เท่าไหร่ ได้ร้อยห้าสิบครับ อันนี้ถือว่าเกลือ หกร้อยครับผม อันนี้คือเรากดช่วยเหลือดิวิลูชิแบบครบแล้วนะครับ สิบรอบ มันก็จะหายไปนะครับผม มาอยู่ด้านล่าง เนี่ยคือครบแล้ว แต่ว่าครับผม เรายังกดได้อีกนะครับผม เห็นไหมครับ เรายังได้ของด้วยนะครับผม ก็กดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตันนะครับผม ยังกดได้อีกนะครับ เกินสิบรอบนะครับผม เมื่อกี้เราได้หินครับ สี่สิบมา มาขายได้เท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบแปดครับผม อ่า โอลิเล็กสองก้อน อ่ะ อีกห้าร้อย อ่ะ ก็ตันแล้วครับผม ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเรามารวมจำนวนเงินกันครับผม อ่ะ ตอนนี้เราก็มารวมราคากันดีกว่าครับผม ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คอน แล้วก็ หกพันห้าร้อยยี่สิบแปด เซนีนะครับผม อันนี้คือแล้วแต่บางวันนะครับผม บางวันเนี่ย อย่างผมทำน่ะ เมื่อวานใช่ไหม เมื่อวานเนี่ยมันได้พวกของดีครับ มันก็จะเป็นพวกอันเนี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยได้ของม่วงอย่างเงี้ย ซึ่งมันแพงมากแล้วได้มาสองอันเนี่ย ได้มา เก้าพัน เลยนะครับผม คือบอกเลยว่าแต่ละวันราคาไม่เท่ากัน แต่นี่มาทำให้ดูนะครับผม อันนี้ก็น่าจะแบบ อาจจะไม่ได้ดูเป็นตัวเลขแบบเยอะมากนะ หกพัน แต่บางวันผมได้ทีเป็นหมื่นนะครับผม ถือว่าเยอะนะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆทำ quest ประจำวัน อันเนี้ยทำทุกวัน รับรองว่าคุ้มครับ มีแต่กำไรแน่นอนครับผม ซึ่งมันทำง่ายมากด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับ หรือคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผม ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจผมนิดนึงนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย